อันนี้ก็คือทะเลสาบที่เป็นรูปหาดวงพระจันทร์นะครับ เป็นรูปโค้ง ท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับว่า นี่เป็นเนินทะเลทราย ทำไมทรายไม่พัดลงมา ในทะเลสาบแห่งนี้นะครับ เนื่องด้วยทรายที่นี่ไม่ได้พัดลงนะ มันจะเป็นการพัดขึ้นไป มันก็ยังไม่ลงมาที่ทะเลสาบแห่งนี้ ทะเลสาบรูปหาดวงพระจันทร์ จะมีเจดีย์ อยู่ใกล้ๆสองเจดีย์ด้วยกัน นะ ถ้าดูระยะไกลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นะบริเวณทะเลทรายหมิงซาซาแห่งนี้ นี่ก็จะมีคนเดินขึ้นไปนะครับบน ทะเลทรายชันข้างบน ส่วนขาลงก็ใช้กลิ้งลงมา เพราะการกลิ้งมามันจะง่ายกว่าการเดินขึ้น ทะเลทรายจะนูนสูงขึ้น ตามแนวลมที่พัด นะครับ เห็นเป็น ทะเลสาบรูปโค้งก็เลยเรียกว่าทะเลสาบ วงพระจันทร์นะครับ ผมก็ได้ให้ท่านเห็นแล้วนะครับว่าข้างหลังคือทะเลสาบ วงพระจันทร์ที่เรามา ส่วนข้างบนก็คือเนินทรายหมิงซาซานะครับ เราก็จะจากท่านด้วย รูปภาพตามที่ท่านเห็นในนี้ อันนี้ก็แต่งชุด โบราณนะครับ ถ่ายรูป ลมโกกตลอดเวลาเลยครับท่านผู้ชมครับ การขี่อูฐที่นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ เพราะว่า เราได้ขี่กันระยะยาว แล้วก็ได้เห็นทิวทัศน์เนินทราย ตัดกับขอบฟ้า สวยงามมากทีเดียวครับท่านผู้ชมครั้งหนึ่งในชีวิตอยากให้ท่านได้มาเยือนนะครับ ทะเลสาบหมิงซาซาที่เมืองตุงหวนครับท่านผู้ชม เรามาวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่ง